สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ เอ่อ แนวทางเนาะ แนวทางฮานอยนะคะ สูตรของหลานนะคะ เอาไปพินิจพิจารณาและก็วิเคราะห์กันดูนะคะ มาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ เป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเลยเด้อ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะทุกคน อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดกันนะคะ ได้ไปเที่ยวไหนกันไหมเนาะนะคะ เอ่อ เข้าพรรษานะคะ เข้าพรรษาแล้ว จำศีลอยู่บ่ หยุดอยู่บ่ เอาสามสองจะมาหรือยังนะคะ วันนี้จะตูจะตามตูดเจ้าแม่ไหมนะคะ จะตามตูดเจ้าแม่ไหมนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเออรัฐบาลไทยแอดสรุปให้นะคะ จะสรุปแล้ว จะสรุปให้ดูก่อนนะคะ รอบแรกค่ะ ทุกคนอ่ะมาดูกันเลยนะคะจักสิเว้าเรื่องหวยหยังแหน่แอดว่าซั่นโอ้ยตอนนี้ในในหัวสมองทั้งหวยลาวหวยไทยตีกันเลยนะคะโอ้ยหวยไทยแอดบ่บ่ค่อยอยากไปค่ะงวดนี้บ่ค่อยกระตือรือร้นเลยค่ะ ออกหยังก็ออกเถอะค่ะ โอ้ย <laughs> หูแต่ว่าตอนนี้ใจออกละค่ะ ใจออกแล้วนะคะ พักก่อนพักก่อนนะคะเสาร์อาทิตย์พักก่อนค่อยว่ากันใหม่นะคะเราก็มาหาข้อมูลนะคะ หาข้อมูลกันก่อนเนาะเดี๋ยวลงให้ดูค่ะทุกคน เอามาดูกันนะคะ ทุกคนมาดูกันแนวทางนะคะฮานอยสูตรหลานนะคะฮานอยสูตรหลานที่แอดให้ทุกท่านนะคะ ได้รับชมรับฟังไปเนาะจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะจะตามตูดไหมนะคะนางปรับสูตรค่ะ ปรับสูตรนะคะงวดนี้ปรับสูตรค่ะทุกคนนะคะ แล้วมันก็จะตามตูดได้แอดว่านะคะสามมาเยอะไหมสามมันก็มาละค่ะ แต่ตัวหลักมันเป็นเก้านะคะ สงสัยวันนี้จะเดินหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเจ้าของสูตรเขาเปลี่ยนสูตรแล้วนะคะเขาปรับสูตรเออไม่ได้ว่าเปลี่ยนปรับสูตรเขาบอกว่าปรับสูตรนะคะ ทุกคนก็ลองดูเด้อค่ะฮานอยนะคะฮานอยก็ต้องปรับสูตรตลอดนะคะ ทุกคนเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งนะคะ ใช้อยู่สูตรหนึ่งใช้อยู่ได้ครั้งสองครั้งมั้ยเพราะว่ามันไปตลอดเนาะมันเป็นหวยโปรแกรมนะคะ ทุกคนหูรู้ทั้งรู้อ่ะติ <laughs> โอ้ยแต่วันไหนปังก็ปังจริง ๆ นะคะ โอ้ขอยเสียดายเก้าแปดค่ะจ้ะเก้าแปดหกแปดเนาะเห็นหวยแล้วไอ้นี่นะคะเก้าสองนะคะเก้าสองเอ้ยเก้าแปดสองเก้าผิดอะไรติโอ้ยจะเสียดายค่ะจ้ะดวงบุญภาวาสนานะคะลาวพัฒนาออกเบิ้ลเยอะนะคะ ช่วงนี้หวยไม่ใช่รัฐบาลไทยจะเบิ้ลบ่นะคะ แอดก็งมอยู่นำปฏิทินนี่ เอาเดี๋ยวให้ดูกันนะคะ แนวทางนะคะ แนวทางของเอ่อฮานอยสูตรหลานนะคะ ช่องแอดจะมีฮานอยสูตรแอดแล้วก็ฮานอยสูตรหลานนะคะ ทุกคนป้าทุกคนหวยออกวันพุธนะคะ หวยออกวันพุธได้นี่ไอ้ลาวพัฒนาโอ้ยจักสิเว้าหยังเนี่ยแอดโอ้ยก็แอดก็ทำอัดคลิปฮานอยไปด้วยนะคะดูดูสถิติหวยไทยไปด้วยนะคะโอ้ยแยกสมองอยู่ค่ะ เอาอันนี้ก็เบิ่งเอาโลดค่ะ เอฟ ซี นี่เนาะสวยเด้อค่ะไม่ใช่มันจะมาออกอันนี้แทนบ่แต่แต่ปกติแอดนึกว่านางจะตามตัวเก่านะคะนางบอกปรับสูตรว่าซั่นว่าซานแอดก็อุ้ยตามสูตรเนี่ยเลยว่าซั่นอ่ะแต่ว่าเจ้าของสูตรเขาก็ให้แนวนี้เนาะเพราะว่ามันก็ใช้ได้หมดนะคะทุกคนแต่ว่ามันอยู่ที่วันวันนั้นนะคะเราจะไปถูกหวยถูกกันนี่ไหมนะคะแนวทางลาวพัฒนาก็มาแล้วเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวลงให้รับชมรับฟังนะคะสายรูดเท่านั้นที่รอดนะคะก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเบิ้ลจะมาอีกเนาะเบิ้ลมางวดเว้นงวดเลยนะคะเบิ้ลลาวพัฒนามาแล้วนะคะเดี๋ยวรีบลงให้ดูนะคะแอดก็แยกสมองว่าท่านละค่ะ <laughs> จักสิหวยใดตัวหวยใดเนี่ยเอาฮานอยสูตรหลานนะคะงวดวันงวดวันเสาร์นะคะที่สิบสองนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังกันเด้อนะคะหนึ่งนะคะหนึ่งเม็ดเดียวค่ะทุกคนห้าแปดหนึ่งนะคะเด่นห้าแปดหนึ่งค่ะแปดหนึ่งห้าหนึ่งห้าแปดหนึ่งสี่นะคะทุกคนแปดหนึ่งห้าหนึ่งค่ะอยู่ที่แปดหนึ่งห้าหนึ่งนะคะตัวเน้นสองตัวนะคะสามตัวนะคะห้าแปดหนึ่ง ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าแปดศูนย์และก็หนึ่งสี่เจ็ดนะคะวินแปดหนึ่งสี่ศูนย์สามเจ็ดห้านะคะแปดหนึ่งสี่ศูนย์สามเจ็ดห้านะคะหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สามนะคะแปดสี่แปดสี่หนึ่งนะคะแปดเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์นะคะแปดศูนย์สี่แปดศูนย์นะคะห้าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนะคะห้าสี่ห้าสี่แปดนะคะห้าเจ็ดแปดห้าเจ็ดนะคะอาจจะเอาไว้ด้วยกันแล้วดวงบ่สมพงษ์กันก็ได้ค่ะต้องแยกคลิปนะคะสงสัยต้องแยกคลิปแล้วล่ะค่ะแอดก็เออไหนๆมันก็ไอ้นี่แล้วนะคะก็เลยอัดรวมกันไปเลยนะคะอ้าวอาจจะดวงไม่สมพงษ์กันก็ได้นะไม่เอาอีหลีด้วยค่ะเวลานางอยู่คนเดียวนางนางก็ปังในเวลาเวลามารวมกับแอดทีไรนะคะไม่แอดปังก็นางปังนะคะแต่จะไม่ไปคู่กันทันทีนะคะทุกคนนะคะสงสัยอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะ <laughs> บ่ได้เด้ข่อยเป็นเซียนเด้ข่อยก็สิอยากขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่เนาะแอดก็อยากขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่นะคะเจ้าแม่เลขหลุดเอาหมานเฮงปังกันนะคะอันนี้เป็นแนวทางของหลานเด้อจ้ะแนวทางของหลานเนาะไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะชอบค่อยติดค่อยตามค่อยจัดนะคะโดยเฉพาะวันหยุดยิ่งอันตรายนะคะแต่เผลอๆนะคะวันหยุดอาจจะดีกว่าวันเข้าพรรษาก็ได้นะคะวันเข้าพรรษานี่เบิ้ลกระจุยกระจายเลยเนาะเบิ้ลโพดเบิ้ลโพ หลักการเยอะไงคะหลักการเยอะ ไม่คิดว่าเบิ้ลจะมากันนะคะ แต่ว่าวันพระเนาะเลขวันพระก็มาแปดเก้านะคะโอ้ยมาสุดตัวยกเว้นตัวเฮาซื้อค่ะ คนละเส้ง แอดเส้งจิตค่ะ แอดเส้งจิตนะคะเดี๋ยวจะสรุปรัฐบาลไทยก่อนนะคะรอบแรกนะคะมันจะเป็นยังไงเนาะ โอ้ยแอดขี้ข้านฟันเด้งว่ะเนี่ย จักสีฟันตัวไหนค่ะ <laughs> ฟันตามสูตรนี่แหละค่ะ ฟันก็บ่ถือนำหมู่เพิ่นจักเทื่อได้หย่อน ฟุกเขางวดหนึ่ง อ่ะสู้ๆค่ะทุกคนนักรบย่อมมีบาดแผลนะคะทุกคนนักรบย่อมมีบาดแผลพินิจพิจารณาและก็วิเคราะห์กันดูเด้อ อ้ายมักกะจัดกะอัดหนักๆค่ะถ้ามักเนาะ ถ้าบ่มักกะอัดหนักๆคือเก่าค่ะ เก่งอยู่ค่ะ กำลังเก่งนะคะพวกเจ้าปวดหัวแถรัฐบาลไทยกับลาวพัฒนานะคะชนกันตุ่มต่ำตุ่มต่ำเลยนะคะ เอาลองดูค่ะทุกคนลองดูนะคะ พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะไอ้รัฐบาลไทยหลานมันให้อะไรลืม หูจำได้แต่สามสองอันเดียวแล้วแอดนะคะ อ้าวลองดูค่ะทุกคนสำหรับ แนวทางนะคะแนวทางเนาะ โอ้หวยสวยเถอะ สวยทุกตัวนะคะ สวยทุกตัวสากกระเบือยันเรือรบค่ะเอาลองดูค่ะทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนเนาะ ลาไปก่อนค่ะเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะทุกคนขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนสวัสดีค่ะโชคดีจ้า